สวัสดีคุณผู้ฟังครับพ้อกับลุงดมเล่าเรื่องผีมื้อนี้ มารายงานตัวกับคุณผู้ฟังครับกับเรื่องจริงเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นอยู่นี่ครับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีเรื่องเล่าอยากออกอากาศสามารถส่งเข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการของเฮาได้ครับโดยส่งเข้ามาที่ ยู ดี โอ เอ็ม ดอท เอส อาร์ อาร์ แอท จีเมล ดอท คอม ลุงดมลำปางเป็นคนเล่าคุณฟังเป็นคนฟังกับเรื่องอาถรรพ์เรื่องสยองขวัญเรื่องลี้ลับเรื่องผีเรื่องปอบพอคุณฟังอยู่นี่ครับฝากคุณฟังกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจกับผู้จัดครับ พาคุณฟังมาฟังเรื่องราวของ เด็กน้อยผู้หญิง ตัวน้อยๆคนหนึ่งครับ ชีวิตของเธอ เป็นชีวิตที่น่าสงสาร น้องพลอยครับเด็กสาวบ้านนอกหน้าตาน่ารัก อยู่ต่างจังหวัดครับ เธอมีความฝันเล็กๆ ตอนที่เธอยังเป็นเด็กน้อยครับ เธอบอกว่า ตอนโตขึ้นนี่อยากเป็นสาวออฟฟิศ แต่งตัวสวยๆมีชีวิตที่ดีๆแบบในละครทีวีเธอว่าจั่งซี้ครับ ชีวิตของเธอเนี่ยบ่ได้ง่ายครับ พ่อของเธอเสียชีวิตตั้งแต่เธออายุแปดขวบ แม่ต้องทำงานหนักเลี้ยงดูเธอส่งเรียนตามลำพัง เมื่อครั้งจบม สาม เธอก็จึงขออนุญาตแม่ไปทำงานที่กรุงเทพกับญาติห่างๆครับ ในยุคสมัยนั้นจบแค่ม สามก็ถือว่าสูงแล้วครับคุณผู้ฟังสำหรับเด็กต่างจังหวัด ในที่สุดพลอยก็ได้เป็นสาวออฟฟิศสมดังใจ ทำงานในตึกน้อยๆย่านรัชดา เธอเช่าห้องเล็กๆกินข้าวแกงข้างทางตามประสาสาวทำงานครับ และมองหันละ เธอก็ได้รู้จักกับ หนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่าอ๊อบ หนุ่มผู้นี้หน้าตาดี เป็นเพื่อนร่วมงานของเธอนั่นเองครับหนุ่มคนนี้มีเสน่ห์แต่เจ้าชู้ ถึงสิฮู้ว่าเขานี่ควงสาวโดยที่บ่ซ้ำหน้าแต่ละครั้งนี้อ๊อบสิควงผู้หญิงมาบ่ซ้ำหน้ามาให้พลอยเห็นแต่พลอยก็บ่ได้หวั่นไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ในที่สุด ทั้งสองคนนี่ก็อยู่หม้องเฮ็ดงานเดียวกันสนิทชิดเชื้อ ทั้งสองก็กลายเป็นคู่รัก บ่มีผู้ใดฮู้ว่าทั้งสองนี่คบกันฮักกัน นอกจากเพื่อนสนิทบ่กี่คนครับ ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี่ก็แน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงขั้นมีความสัมพันธ์กันโดยที่บ่ได้ป้องกัน บ่โดนครับ พลอยนี่ก็เริ่มรู้สึกผิดปกติเธอป่วยบ่อย ผิวหนังเริ่มมีผื่นเล็กๆขึ้นตามตัวครับคุณผู้ฟัง เมื่อไปพลอยไปพบหมอ หมอก็ตรวจ ตรวจร่างกายตรวจเลือด หมอแจ้งผลกับพลอยว่า เธอติดเชื้อ เอช ไอ วี และมีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องอย่างรุนแรงครับคุณผู้ฟัง เธอนี่แทบทรุด แข้งขานี่อ่อนบดแทงน้ำตานี่ไหลพรากเลยทีเดียวครับคุณผู้ฟัง และที่เจ็บปวดไปก็นั่นคือแฟนของเธอออฟนี่แหละหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไปไสล่ะออฟอะไปไสพลอยบ่มีทางเลือกครับคุณผู้ฟัง เธอตัดสินใจกลับบ้านต่างจังหวัดเพราะรู้ตัวว่าเจ้าของนี่ป่วยเฮ็ดงานบ่ไหวแล้ว ไปกลับไปตายอยู่ที่บ้านดีกว่า กลับไปบ้านเฮาไปหาแม่เฮาดีกว่า แม่ของพลอยครับ เมื่อรู้ข่าวว่าลูกสาวนี่ติดเชื้อติดโรคมาแทบช็อก กินบ่ได้นอนบ่หลับ จนล้มป่วยจากความเครียดและความอับอายที่ลูกสาวเพิ่นถูกสังคมตราหน้าว่าติดเชื้อที่ติดโรคที่สังคมรังเกียจบ่ถึงเดือนครับคุณผู้ฟังแม่ของพลอยเนี่ยก็เสียชีวิตด้วยโรคเครียดเรื้อรังพลอยจึงกลายเป็นคนไร้ญาติไร้ที่พึ่งบ่มีหม่องเพิ่งหม่องอาศัยทางด้านจิตใจพลอยอาศัยอยู่ในบ้านเก่าๆอย่างเงียบๆครับหลังน้อยๆอยู่ริมหมู่บ้านนั่นแหละคืนนั้นครับเป็นคืนที่จุดจบของพลอยเป็นคืนเดือนดับไร้แสงจันทร์ในบ้านเก่าที่เงียบสงัดพลอยเด็ดคิดปลิดชีพตัวเองพลอยผูกคอตายเสียชีวิตภายในห้องนอนครับคุณผู้ฟังบ่มีผู้ใดรู้บ่มีผู้ใดรู้บ่มีผู้ใดได้ไปเบิ่งจนกระทั่งเพื่อนบ้านสังเกตว่าเอ๊ะบ้านพลอยนี่เงียบผิดปกติมาหลายมื้อแล้วมันเป็นจังได๋อีน้องพลอยนี่แม่มันก็เสียชีวิตมันอยู่ผู้เดียวมันกินจังได๋อยู่จังได๋เฮ้อไปเบิ่งกันนะเมื่อเพื่อนบ้านเขาเปิดประตูเข้าไปเบิ่งก็พบร่างของพลอยห้อยตรงเต็งอยู่ใต้คือครับผู้ฟังหลังจากมื้อนั้นหลังจากที่จัดงานศพของพลอยบ่มีไผกล้าเฉียดไปใกล้บ้านของพลอยหลังนั้นอีกเลยบางคนก็เล่าลือว่าทุกคืนโดยเฉพาะคืนวันพระสิมีเสียงร้องไห้เบาๆดังเล็ดลอดออกมาจากบ้านหลังนั้นบางคืนได้ยินเสียงเรียกแม่ดังแผ่วมาแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าเสียงเศร้าๆครับคุณผู้ฟังก้องไปกับสายลมเหมือนเธอยังรอแม่ของเธออยู่ทั้งที่แม่ของเธอเนี่ยลาโลกนี้ไปแล้วเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับสาวออฟฟิศและก็น้องพลอยที่โชคชะตาฟ้ากำหนดให้เป็นแบบนี้เธอโชคร้ายครับเป็นชีวิตที่น่าสงสาร เกิดขึ้นอยู่กับตัวเด็กน้อยผู้หญิงนะครับเธอทั้งอาภัพพ่อตายแม่มาเสียชีวิต เธอตัดสินใจลาโลกนี้ไป เป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นครับคุณผู้ฟัง หลายๆคนอาจสิโชคดีแต่สำหรับพลอยโชคร้ายครับ ฝากคุณผู้ฟังกดติดตามกด Subscribe อีกครั้งหนึ่งขอบคุณห้องบันทึกเสียงรถทัวร์เรคคอร์ด ภาพและบทจาก เอ ไอ เล่าโดยลุงดมเล่าเรื่องผีมื้อนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนเจอกัน อี พี หน้าคลิปหน้าครับคุณผู้ฟังคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ